สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่ว่าระหว่างด้วงกับ Nakroth ใครโหดกว่ากันครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะหลังจากที่ด้วง Kriknak ของเราเข้ามาเนี่ย คนก็ถามกันเยอะครับว่าเฮ้ย ด้วงกับ Nakroth เนี่ยใครเป็นโหดกว่ากันครับ ซึ่งเอาจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ฮะเรียกว่าสูสีครับ เพราะในวิดีโอนั้นแนะนำตัวด้วง รับประทาน Nakroth ครับ พี่ Nakroth เราเคียวร่วงเลย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยป๋าเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่องของตัว assassin นะครับ เพราะว่า เล่นทีไรไก่ทุกทีฮะเลยต้องไปสอบถามจากโปร assassin หลายๆคน เขาก็ตอบกลับมาอย่างนี้ครับเขาบอกว่า Kriknak เนี่ย จะได้เปรียบ Nakroth ช่วงต้นเกมครับ คือถ้าต้นเกมจะเอขึ้นมาเนี่ย Nakroth กิน Kriknak ยากครับ เนื่องด้วย ค่าของ Kriknak เนี่ย damage ค่อนข้างแรงในตอนต้นเกม ต่างจาก Nakroth ที่ต้นเกมเนี่ยท่าเนี่ยมันต้องพึ่ง damage จาก item ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเกิด item ไม่ครบ Kriknak กิน Nakroth ครับ แต่ถ้า late game ไปแล้วเจอกันขึ้นมาเนี่ย Nakroth กิน Kriknak ครับ หลักๆอย่างนี้เลย แล้วคราวนี้เนี่ย จุดที่สำคัญคือ Nakroth ครับมี ซี ซี อยู่ทั้งหมด สาม skill ครับคือ ท่าทุบของเขาท่าแรก แล้วก็ท่า skill ติดตัวอีกอันนึงฮะ รวมถึง ultimate ก็มี ซี ซี ด้วยทำให้จังหวะ teamfight ครับ Nakroth เหนือ Kriknak ครับ เพราะว่ามัน ซี ซี ได้รัวๆ ก็คือยกนั่นแหละที่เราลอยทุกวัน ในขณะที่ Kriknak ครับ จะเน้นการเก็บเป้าหมายเดี่ยวเป็นหลักด้วย skill Terrifying Plague ครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดไปไล่ฆ่าตัวเดียว สองตัวเนี่ยฮะ Kriknak อ่ะจะโหดกว่า เพราะมันเข้าไปแล้ว burst damage เร็วมากครับ แต่ในขณะเดียวกัน Nakroth เนี่ย จะบอกการ teamfight มากกว่าเนื่องจาก ulti ของเขาครับ ไอ้ท่า Executioner Blade นะฮะ ถ้าเกิดกดกลางวงเนี่ยอาจจะยกได้ถึง สอง ตัว สาม ตัว หรือถ้า Jury Fury เนี่ยก็ยกทีหนึ่งตัว สอง ตัวเป็นปกติอยู่แล้วครับทำให้ช่วง teamfight เนี่ย Nakroth เอาสวยกว่า เราลองมาไล่กันดูนะครับ ถ้าต้นเกม สองคนนี้เจอกัน Kriknak กิน Nakroth ถ้า late game Nakroth กิน Kriknak ครับ ถ้าไป gank แบบตัวเดียวต้องการ damage เยอะ Kriknak เหมาะกว่า เพราะว่าถ้า Terrifying Plague กับ Evil Tentacle เนี้ย combo แล้วมันทำ damage ได้เยอะมากครับผม เหมาะกัน burst damage ช่วงต้นเกมฮะ ต้นเกมย้ำอีกที แต่ถ้าเกิดว่า ไป gank ช่วงปลายเกมฮะ Nakroth เป็นฟันชั่วๆก็ตายอยู่ดีฮะดังนั้นเนี่ยท้ายเกม Nakroth จะเหนือกว่า Kriknak นะครับ ถัดไป เรื่องของการ teamfight ครับ เนื่องในเวลาที่เรา teamfight เนี่ย การ ซี ซี ยก stun slow นะมีผลมาก ซึ่ง Nakroth เนี่ยมี ซี ซี แบบยกอยู่ถึง สาม skill ครับ ในขณะที่ Kriknak นะครับ มีเต็มที่เลยก็คือ Fury of Flying Locust ครับผม ที่กระทืบแล้ว slow แต่แรงนะ อันนี้แรงอยู่ ถ้าเกิด burst damage ช่วงแรกๆเนี่ยฮะ Kriknak แรงกว่าครับหมายความว่าต้นเกมเนี่ย Kriknak จะแข็งกว่า Nakroth ในเรื่องของการ teamfight เพราะไอ้ท่านี่แหละ เร็วและแรง ส่วน Nakroth ครับ Executioner Blade เนี่ย มันเสี่ยงตรงที่ว่าต้องเข้าไปล้วงข้างในแต่ว่า ความแรงเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้ในตอนต้นเกม แต่ปลายเกม Nakroth ที่ของครบเนี่ย กดนี่ทีเดียวนี่คือไส้ปริ้นครับผม ดังนั้นพูดง่ายๆเลยว่า assassin สองตัวนี้ต่างกันตรงที่ว่า Nakroth เน้น late game ต้นเกมจริงก็เก่งนะ แต่ Kriknak นะต้นเกมจะเก่งกว่า Nakroth นั่นเองครับผม แล้วคำถามคือใครเก่งกว่าใครควรซื้อตัวไหน ถ้าจากใจป๋านะครับยังคงเชียร์นา Nakroth อยู่ครับ เพราะว่าจากการดูที่ไต้หวันแล้วเนี่ย Nakroth จะเป็นตัวละครที่ pro player เลือกใช้ในการแข่งค่อนข้างเยอะครับนั่นแหละในขณะที่ Kriknak เนี่ยก็มีคนใช้ให้เห็นนะ แต่ไม่ถี่เท่า Nakroth ดังนั้นถ้าสองตัวนี้วัดกันแค่คู่นี้นะฮะ ป๋ายกให้ Nakroth เหนือ Kriknak ครับผม โอเค ขอจบการแนะนำระหว่างว่าใครโหดกว่าใครของสองตัวนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับผม